สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 1 มกราคม 2568 ครับ เป็น EP แรกของปี 2568 ของรายการของเรานะครับ อาจจะมาดึกเล็กน้อยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนื่องจากเรามีลูกอ่อนนะครับ เป็นพ่อลูกอ่อน ซึ่งเราต้องรอลูกหลับก่อนเราจึงได้ทำการบ้านนะครับ ก็หยุดยาวปีใหม่กันไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ตลาดหุ้นก็เปิดเนี่ย เราจะเล็งๆตัวไหนไว้บ้าง ตัวไหนน่าจับตามองบ้าง แล้วก็ต้องทำการบ้านกันไว้นะครับ เดี๋ยวหน้างานเดี๋ยวเราไปลุยกันอีกทีนึง เรามาดูหุ้นที่เราสแกนได้กันเลยนะครับ วันนี้ก็ดึกแล้วก็อาจจะ กระชับเวลานะครับ ก็เลือกเฉพาะตัวที่เราสนใจมาเป็นการบ้านให้นะครับ มาดูตัวแรกครับ Qualcomm นะครับ CCET ครับ ในกราฟ Day นะครับ Time Frame Day ตรงนี้ก็ยังตั้งทรงไปได้นะ ผมมองว่าตัว Qualcomm มันแค่ย่อแล้วไปย่อแล้วไปนะครับ ในตรงนี้เขาก็จะมีแนวต้านอยู่ราคา 11 บาทถ้วนเลยนะครับ น่าจะเป็นแต่แถวนี้แล้วก็ในวันศุกร์ไม่ใช่วันศุกร์สิวันศุกร์ใช่ไหม ในวันทำการก่อนหน้านี้ก็มึนๆตึงๆนะครับ ก็จำวันไม่ได้แล้วนะครับ เป็นวันที่30อะนะครับ โดย ยังขึ้นมาค่อนข้างดีนะ ยืนอยู่เหนือ 10 บาทได้สำหรับตัวแคลคอมนะครับ แล้วก็ ฐานของรอบนี้อยู่ที่ 9.1 นะครับ ใช้เส้นนี้ในการโดดเลย ใครจะตามไปผมว่าได้ แต่ต้องหนีเป็นนะครับเส้นบริเวณเส้น 9.1 เนี่ย อย่าให้หลุดเลย หลุดนี่คือต้องหนีอย่างเดียวครับ แสดงว่าเสียทรงแล้ว แล้วก็ ในตรงนี้กราฟผมมองว่ายังดูดียังดูปกติอยู่ครับ ยังยกโลได้อยู่ เหลือแค่ว่า จะทะลุแนวต้านตรงนี้ไปได้แล้วทำไฮใหม่ได้หรือไม่ แต่ถ้าทำไฮใหม่ไม่ได้เนี่ย แล้วก็ ไม่ทำไฮใหม่เนี่ย เรียกว่าสมมติว่าไปได้หน่อยนึงเนี่ยครับ อาจจะขึ้นแหละนะครับ ไปได้หน่อยนึงแล้วก็หักลงมาเงี้ยไฮเริ่มต่ำลงอย่างนี้นะผมว่าน่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นรอบเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะ ถ้าเขาสามารถยกไฮไปได้ผมว่าไปต่ออีกเยอะเลยนะครับสำหรับตัว CCT แต่อย่างไรก็ตามเรามีทางหนีไว้ที่ 9.10 ครับ ก็น่าสนใจครับ ตัวนี้มาบ่อยนะครับ ค่อนข้างจะมาดันราคาบ่อยเลยนะครับสำหรับตัว CCT แล้วก็ ยังทุบไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆครับ ทรงยังไม่เสียนะครับสำหรับตัว CCT มาดูตัวถัดไปครับ ตัวแรงแห่งสัปดาห์นะครับ แรงมาสัปดาห์ 2 สัปดาห์แล้วมั้งสำหรับตัว BCP ครับ แรงสวนมาเลย สัญญาณ buy signal เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 12 ทำอะไรนะก็ขึ้นมาโดยตลอด โดยตรงนี้มาตันแนวต้านผมว่าแนะนำขายดีกว่า สำหรับตัว BCP นะ ก็กลัวว่ามันจะไม่ผ่านแนวต้านมาในรอบก่อนที่เขาจะลงเนี่ย แล้วก็เกิดการพักฐานไปผมว่าขายดีกว่า ครับถือถ้าทะลุไปได้ไงก็ถือว่าเป็นโบนัสไปแล้วกันแต่สำหรับคนที่ ถือมาราคาไหนก็ตามเนี่ยตอนนี้น่าจะบวกหมดแล้วนะครับในช่วงที่ ตั้งแต่เดือน10เป็นต้นมาเนี่ยราคาตรงนี้คือว่าเป็นราคาที่ทำให้พอร์ตกลับมาบวกขายดีกว่านะครับดูจะตันๆตึงๆนิดนึง BCP ครับ ก็จุดขายอยู่แถวประมาณ36 บาทขึ้นไปนะครับนะก็ วันศุกร์ก็มาปิดอยู่ตรงนี้พอดีเลยวันที่30นะครับ วันจันทร์หรือวันศุกร์นะวันที่30ลืมไปแล้วนะเอาเป็นว่าวันที่30นะครับปิดดีนะแล้วก็ ยังไม่ถึงขั้นว่าทะลุแนวต้านไปได้แต่ปิดชนแนวต้านพอดีเลยนะครับเด้งขายดีกว่ามาดูตัวถัดไปครับ True บ้างครับทำท่าจะดีนะในตัววันศุกร์วันที่30ที่ผ่านมานะครับ สำหรับ True นะครับก็ จะว่าดีก็ยังไม่ได้เชิงว่าดีแต่ว่าเสียทรงก็ไม่เสียนะเพียงแต่ว่าในวันที่30เนี่ย ดูไส้เทียนด้านบนจะยาวไปหน่อยนึงแต่ถ้าปิดสัก 11.2 เนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้เลยครับงั้นก็ลุ้น rebound ระยะสั้นแล้วกันสำหรับตัว True ยังไม่ชัดมากนะ ในระหว่างวันอาจจะชัดอาจจะปิดอย่างนี้เลยกลายดูมองว่าไม่ชัดมากครับ แนวรับนะครับมีอยู่2แนวก็คือ 10.3 แล้วก็อีกหนึ่งแนวก็จะอยู่ที่ 10.7 นะผมมองว่ามีโอกาสที่จะ rebound ได้แต่ก็อีกสักแท่งหนึ่งจะชัวร์กว่านี้นะครับพอดีปิดต่ำไปนิดนึงอ่ะปิด แท่งเทียนเล็กไปนิดเดียวที่เหลือก็โอเคครับดูดีใช้ได้นะครับสำหรับ True อ่ะมาดูตัวถัดไปครับ True ไม่ควรจะหลุด 10.7 นะในรอบนี้นะครับ เข้าไปไม่เกิน 12 ตัวถัดไปครับ BTS ก็สวยเช่นกันนะครับ ใช้ได้ครับ ในตัวนี้แต่ว่า อาจจะไปติดแนวต้านแล้วนะครับแต่ปิดดีนะปิดเต็มแท่งเลยครับน่าจะไปต่อได้นะ 6.10 ไปต่อได้แค่ไหนก็มองแนวต้านไว้ที่ 6.45 นะครับรอดูครับ ทรงหน้าทะลุไปได้มากเลยครับสองแท่งนี้ดูจัดหนักจัดเต็มเหลือเกินครับมองไปต่อนะสำหรับตัว BTS แต่ภายใต้เงื่อนไขว่าต้องผ่าน 6.1 นะถ้าไม่ผ่าน แล้วออกแดงๆเหมือนที่เขาเคยทำอย่างเงี้ยหนีเลยครับหนีได้เลยครับนะละเอียดนี้ครับเส้นนี้ครับจะมาทรงเดิมหรือไม่ แต่ถ้าทะลุไปได้ไปมองกันที่ 6.45 นะครับสำหรับตัว BTS ครับสวยครับ มาดูตัวถัดไปครับ Medis ครับ โอ้ เป็นพระเอกของวันที่30เลยนะตัวนี้ ขึ้นดีนะขึ้นค่อนข้างแรงในวอลุ่มสูงเสียด้วย แนวต้านผมหาไว้ให้แล้วคือ 9.3 แล้วก็ 10.4 ครับ มองว่าถ้าในวันพรุ่งนี้ไม่ผ่าน 9.3 ขายได้เลย นะครับถ้าไม่ผ่านนะแต่ถ้าผ่านไปมองกัน 10.4 เลยนะสำหรับตัว Medis นะครับตัวนี้ไปสวยงามครับก็เป็น buy signal แต่ว่า แท่งเทียนของเขาเนี่ยมันอ่านอะไรไม่ได้มากนะมันไม่มีแท่งเทียนต่อเนื่องด้วยนะครับผมมองว่าก็ลงทุนได้แต่อย่าไปลงทุนเยอะนะครับยังจับทางกราฟไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเป็นหุ้นค่อนข้างใหม่นิดนึง นะก็ มองว่าเป็นรอบ rebound ของเขาแล้วกันในรอบนี้ครับอย่างน้อย 9.3 ตรงนี้มาถึงแล้วเหลือแค่ว่า 10.4 จะไปได้ถึงหรือไม่นะครับแต่ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่มันจะไม่ผ่าน 9.3 นะผมมุมมองส่วนตัวนะครับเพราะว่าผมยังไม่เห็น แท่งเทียนที่เป็นลักษณะของการ run trend หรือว่าต่อเนื่องกัน 2-3 แท่งเขียวๆนะครับยังไม่เห็นแท่งอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไม่น่าจะผ่าน 9.3 ได้มาดูตัวถัดไปครับ WHA ครับ โอ้กำลังตั้งทรงครับผมว่าโอเคเลยครับไม่ได้เร็วมากเกินไปตรงนี้ครับเป็นจังหวะ buy ครับจังหวะ buy แต่ buy แบบมีกลยุทธ์หน่อยนะฮะถ้าจุดหลุดมีอยู่2จุดคือ 5.35 นะครับอันนี้อาจจะตื้นไป1 5.35 นะครับสำหรับคนรับที่ตื้น แต่ถ้าใครรับความเสี่ยงที่สูงก็ 5.1 ครับใช้เป็นจุด cut ได้นะครับไปไม่เกิน 5.9 ครับตัว WHA ผมว่าทรงกราฟดีครับใช้ได้ครับดีดตรงบริเวณเส้น EMA 200 วันเลยนะครับ อาจจะมีหลุดมาด้วยในช่วงนึงแต่ว่าเกิดโดจิตรงนี้แล้วก็สวนขึ้นไปครับเป็น buy signal นะครับแต่ว่า ในวันที่30อ่ะ volume ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ 2-3 วันก่อนหน้านั้นนะครับแต่พอใช้ได้ครับพอใช้ได้นะ WHA มองไปต่อครับ สัก5ปลายๆนะครับมาดูตัวถัดไปครับ อมตะ อมตะใช้ได้ครับกราฟใช้ได้เลยครับวันนี้ก็เลือกแต่ตัวที่กราฟน่าสนใจมาให้ แนวต้านถัดไปของตัวอมตะขอใช้ swing high ก่อนหน้านี้นะครับ31 บาทนะครับยังเหลือ upside พอสมควรเลยแล้วก็ จุดยอมนะครับจุดโดดหนีคือ 26.75 บาทนะครับไปได้ครับตรงนี้ค่อยๆไปแล้วกันครับสำหรับตัว อมตะนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ สิริ ไปต่อนะผมมองว่าไปต่อนะครับแต่ก็คงไปได้ไม่เกินบริเวณ 1.85 หรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับก็พอไปใกล้ๆนี่ก็ขายได้นะครับไม่ได้มองว่าทะลุหรือว่าดีเลยนะแต่มองว่าไปต่อได้อีกสัก2แท่ง ตัวสิริแต่ว่าผิดแผนจริงๆหลุด 1.75 หนีนะครับหรือถ้ารับความเสี่ยงได้สูงครับหลุดหนีตอนบริเวณ 1.71 แต่ไม่แนะนำนะอันล่างนี้คือลึกไปนิดนึงแต่ถ้าเอาตรงเส้น EMA 200 วันตรงนี้ใช้ได้ครับ หนีจุดหนีคือ 1.75 ครับมองรันต่อนะ ไปแถวๆใกล้ๆ 1.85 อาจจะไม่ 1.85 เป๊ะนะครับอาจจะใกล้ๆนะครับ 84 83 อะไรแถวเนี้ยนะครับ ดูตัวถัดไปครับสกาย ตัวนี้ดีนะครับในวันที่30นะครับ โอเคบายสกายผมหาแนวต้านมาให้คือ28นะฮะ28ถ้วนนะครับนอกจากนั้นยังมีอีก2แนวนะครับคือ30แล้วก็อีกหนึ่งแนวแนวใหญ่ๆเลยครับอยู่ที่32ครับ28 30 32ครับอ๋อทีละ2บาทเลยนะครับ ในวัน ที่30ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเนี้ยได้เบรกแนวต้านตรงบริเวณจุดนี้และซึ่งเป็นแนวต้านใหญ่ด้วยนะตรงนี้ครับ บริเวณ 25.5 นะครับทะลุไปได้ก็ตามดีครับมีหน้าที่ตามอย่างเดียวครับผมมองว่า28ก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับอีกสักแท่ง2แท่งก็น่าจะถึงละแต่30ไม่แน่ใจ32ไม่แน่ใจนะครับอาจจะไกลไปนิดนึงไปต่อฮะทรงแบบนี้ทรงหน้ารันนะครับ แต่อีกข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ volume นั้นน้อยลงด้วยนะแต่ก็ไม่แปลกครับในช่วงหลังนี้ ถ้าช่วงปลายปี volume ไม่เยอะหรอกนะครับเราคอยดูวันจันทร์ นะครับที่จะถึงนี้นะครับ วันไม่ใช่วันจันทร์นี่มันหลงวันหลงคืนแล้ววันที่1เนี่ยวันอะไรวันพฤหัสวันที่2เนี่ยวันพฤหัสใช่ไหมรอดูวันพฤหัสวันพรุ่งนี้ ถ้า volume มันสูงกลับมาสูงกว่าเดิมนะสูงกว่าของวันที่30เนี่ยผมว่าไปต่อได้ดู volume เป็นหลักเลยครับถ้า volume ดีนะแล้วเขียวนะไปต่อเลยแต่ถ้า volume สูงแต่แดงหนีอย่างเดียวนะครับหลุด 25.5 หนีอย่างเดียวสำหรับตัวสกายครับลุ้น run นะผมว่าตัวนี้ลุ้น run ตรงนี้ นะครับแต่ต้องมีทางหนีที่ไล่นะไม่ใช่ถือเพลินหา ถือเพลินมันจะต้องไปแน่ๆอะไรเงี้ยถ้ามันผิดแผนต้องหนีเป็นนะครับต่อสกายมาดูตัวถัดไปครับ AAV ครับ กราฟมันดูดีนะ ดูดีนะ volume เป็นไง volume ไม่เยอะมาก31ล้านหุ้น สัก 50-60 ล้านใช่ไหม แนวต้านใหญ่จริงๆอ่ะ 2.96 ฐานนะครับฐานก็ชัดอยู่นะฐานอยู่ประมาณ 2.6 นะครับ 2.6 ประมาณนี้ 2.62 นะครับ กำลังจะเกิด golden cross ไปด้วยแต่หุ้นมันไม่ได้ไปเร็วขนาดนั้นหรอกตอนนี้ ไปเงี้ยก็ดีแล้วนะครับวิ่งในกรอบนี้นี่เป็น buy signal แล้วกันแท่งเมื่อวันที่30เป็นแท่งเทียมโมเมนตัมนะเป็นแท่งสวนนะครับไส้ล่างอย่างนี้สำหรับตัว AAV ก็ลองดูต่อแต่ก็อย่าไปคาดหวังว่าหุ้นมันจะขึ้นทีเดียวถึงนะไม่ถึงอะนะ เนี่ยดูการ run ของเขาเนี่ยมันจะไม่เขียวแท่งหรอกแต่มันจะอยู่ในเทรนนะครับตอนนี้ให้เทรดในกรอบ sideway ตรงนี้ไปก่อนผมมองว่ามันยัง sideway อยู่นะ แต่เป็น sideway ในกรอบที่พอจะจับจังหวะได้นะครับพอจะทำกำไรได้ จุด 2.7 กว่าๆนี้ผมว่าใช้ได้ครับแต่ถ้าหลุด 2.6 หนีนะครับ 2.62 แถวเนี้ยนะครับ ตัวถัดไปนะครับมาลีไปต่อครับจะไปต่อด้วยทรงแบบนี้แหละแท่งเทียนแบบนี้แหละจะเรียงไปจนเขาไปติดบริเวณ 10.6 นั่นคือแนวต้านใหญ่ของเขาแล้วก็ แนวต้านตรงนี้อยู่ที่ 9.25 ทะลุไปได้แล้วเนี่ยด้วยนะครับอันนี้ไปต่อครับ ไปเนี้ยแท่งไม่ยาวครับจะไปแท่งเล็กเนี้ยแต่จะเรียงไปด้านนี้ครับนี่เป็นตัวหนึ่งที่น่าตามไปนะครับแล้วก็วางไว้ถึง 10.6 หรือไม่ก็ 10 ถ้วนมีแนวต้าน เชิงจิตวิทยาด้วยแนวต้านธรรมชาติก็10 บาทถ้วนนะตัวเปลี่ยนสเปรดนะครับอันนี้น่าดันต่อครับสำหรับตัวมาลี แต่ไม่ได้ไปพรวดเดียวนะวอลุ่มเข้าเลยนะช่วงหลังนี้นะครับตัวนี้น่าไปต่อ นะครับเอาว่าถ้าหลุด ถ้าจะใช้ 9.25 นี่ไหวไหมนะครับ แนวต้านเดิมผมว่ามันปิ่มไปหน่อยมัน stop loss ง่ายไปนิดนึงนะ ก็แนะนำใช้จุดเปลี่ยนเทรนดีกว่านะครับอันนี้ใช้ตรงนี้ไปก่อน นะถ้าเขายืนเหนือ 9.25 ได้อย่างชัดๆกว่านี้เดี๋ยวค่อยใช้ 9.25 ในการ stop loss จุดตรงนี้อยู่ประมาณ 8.4 นะครับ 8.4 stop loss ลึกเหมือนกันนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะที่จะหาจุด stop loss ของมาลีนะครับ ก็เอาเป็นว่าใช้กว้างๆไปก่อนนะครับหรือถ้าใครรับความเสี่ยงได้ต่ำก็ใช้ 9.25 แต่เขาอาจจะไปได้ถึง 10 หรือไม่ก็ 10 กลางๆนะครับ ดูจากทรงกราฟมาดูตัวถัดไปครับ CK ทำท่าจะไปครับแต่ไว้ใจได้กานะสำหรับตัวCK แท่งนี้ดีนะ สวยเลยนะสวยเลยนะครับกำลังเป็นทรงของเราเลยไปได้ไกลไหมไม่ไกลครับแล้วถามว่ามั่นใจว่าจะไปไหมไม่มั่นใจ <laughs> ไม่มั่นใจนะครับถึงไปก็น่าจะไม่เกิน20 บาทถ้วนนะครับนะไปสักแท่งสองแท่งก็ถึงนะอันนี้ก็อีกตัวนึงที่สวยนะเพิ่งมาเห็นหลังตลาดปิดแล้วนะครับเขาปิดดีนะ ปิดค่อนข้างดีเลย วอลุ่ม3 ล้านหุ้นก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอที่จะเทรดได้ครับสำหรับ CK นี่ก็เก็บไว้ดูนะเก็บไว้ดูได้เลยครับลองตามไปเลยเงี้ยหลุด 17.9 หนีนะครับบอกแค่นี้นะครับสำหรับตัว CK หรือถ้ารับความเสี่ยงได้ต่ำไปอีกหนึ่งจุดที่แนะนำให้ออกนะครับ บริเวณ17 18.8 นะครับตรงประเด็นครอสเนี่ยหนีได้เลยเหมือนกันครับ นั่น CK เป็นอีกตัวหนึ่งที่เฝ้าไว้ก่อนแต่ในลำพังส่วนตัวผมไม่คิดว่ามันจะต่อเนื่องอะไรมากนะครับ น่าจะ อีกไม่กี่แท่งเดี๋ยวก็แดงแล้วนะครับสำหรับตัว CK นะครับแต่จะ rebound นะครับจะ rebound ไปใกล้ๆตรงเส้นสีฟ้าเนี่ยอาจจะไม่ติดทีเดียวนะครับ อาจจะแถวๆใกล้ๆ20นะครับ19ไปปลายๆแล้วแถวๆนี้ออกได้เลย ก็ครบถ้วนการบ้านที่เลงเดี๋ยววันพรุ่งนี้หน้างาน นะครับนักลงทุนในสังกัดของเราเดี๋ยวรอดู ช่วง 10 โมงถึงบ่าย 4 โมง จะมีตัวอื่นที่นอกเหนือจากการบ้านนี้เด่นๆมา ในหน้างานหรือไม่ เดี๋ยวท่านจะได้รู้ได้เห็นกันนะครับใน การสแกนของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับมาทำการบ้านกันต่ออาจจะดึกนิดหน่อยก็ต้องเข้าใจกันนะครับสำหรับใครที่เป็นคุณพ่ออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงเข้าใจนะครับคือ ลูกหลับเมื่อไหร่ถึงได้ทำการบ้านเมื่อนั้นนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้แล้วพบกันใหม่ครับ